สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้นอยู่ที่ MCC HALL ชั้น 3 เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์บางกะปิครับ กับงาน HeliconiaFoodFestival ครับ ซึ่งธีมในปีนี้ก็คือ DarkValentine ครับ มาดูกันว่าที่นี่จะมีอาหารอะไรให้กินบ้าง จะมีของดีของเด็ดของอร่อยอะไรรออยู่ แต่ที่แน่ๆครับ เป็นการรวบรวมครับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้เชฟชั้นแนวหน้าของเมืองไทยกว่า 80 คนครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่างานวันนี้จะมีอะไรให้ต้นได้สนุกกันบ้าง ก่อนอื่นเลยครับ ต้องเลือกด้วยนะว่าโสดหรือไม่โสด แต่คนโสดบ้างไม่โสดบ้างอย่างเราก็เดินเข้าได้สองประตูเลยครับไปกันเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟบุญธรรมครับจาก IronChef สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
โอ้โห หล่อมากเลยฮะ อันไหนหล่อกว่ากันครับ
ก็ต้องอยู่ที่
ตัวจริงหล่ออยู่แล้วนี่เชฟครับวันนี้เนี่ยกับงาน
<laughs> ครับ
DarkValentine
ครับ
เมนูเด็ดที่เอามามัดใจคนโสดคนไม่โสดจีบได้จีบไม่ได้คืออะไรครับ
ไปหาเชฟ ครับนี่เลยครับตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ครับ
ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้
ใช่ครับ
เมนูอะไรครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นยกทะเลญี่ปุ่นนะครับ มาไว้ในเมนูนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกว่าตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ คือสักครั้งในชีวิตต้องทานให้ได้ครับ แล้วก็ลืมกันไม่ลงนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยคือตลอดระยะเวลาของการจัดงานที่นี่ ก็จะเป็นเมนูนี้เลยที่ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ทุกวันเลย
ทุกวันใช่ครับ แล้วก็เราก็ยังมีเมนูอีกหนึ่งเมนูก็คือโดไม่รู้ล้มนะครับ โดยที่ใช้เนื้อวากิวฮอกไกโดนะครับ เป็นข้าวหน้า ซึ่งข้าวเราก็ใช้ข้าวสีทองจากจังหวัดนิงาตะ นะครับ เป็นข้าวสีทองจากจังหวัดนิงาตะทำเป็นข้าวหน้า มันจะมีความกลมกล่อมความหอมนะครับ แล้วก็เนื้อวากิวฮอกไกโดเนี่ยก็จะมีความนุ่ม มันยังไม่พอนะครับ เราเอาฟัวกราฝรั่งเศสใส่เข้าไปอีกครับ
โอ้โห ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเด็ดแค่ไหน ใครอยากชิมฝีมือเชฟบุญธรรมมากันได้ครับเชฟไก่ครับ
ค่ะ
IronChef
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชฟครับ ธีมของ DarkValentine เอาเมนูอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะ create เมนูขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะก็คือ brioche กับสังขยาใบบัวบกค่ะ ไว้ดามใจคนอกหักนะคะคือตัวนี้ค่ะ
สังขยาใบบัวบก
ใช่ค่ะ คือจะหอมมันนะคะ แล้วเวลา ทานคู่กับขนมปังฝรั่งเศส ซึ่งมีความฉ่ำของเนย แล้วก็มีความหอมมันของตัวใบบัวบกที่กวนกับกะทิเป็นสังขยาเนี่ยมันเข้ากันมากค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่สำหรับงานนี้นะคะ ก็จะมีเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งกับ honeycomb เนยกับน้ำผึ้งนี่ถือว่าเป็นคู่ match ที่ลงตัวที่สุดเลยค่ะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นเมนูที่ signature ของที่ร้านที่ขายดีตลอดกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกระฉีกแอปเปิลพีแคนคาราเมลนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เรายังมีชีสเค้ก เป็นแบบ รสชาติเค็มๆ มันๆนะคะ สไตล์เผาพริกเผาเกลือนะคะ แล้วเราก็มีเมนูเค้กมะตูมด้วยค่ะ
ได้แล้วครับเมนูของเชฟไก่ครับเชฟอันนี้คือนี่เลยใบบัวบกดามใจเชฟบอกว่าอยากให้เห็นว่าเวลาผ่ามาแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ใบบัวบกนี้ใบบัวบกสดนะครับเชฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือข้างในเป็นไส้ใบบัวบก
ใช่ค่ะ
นี่ครับครั้งแรกกับการกิน
มีควันร้อนๆเลยเห็นไหม
นี่ปากบองแม่อันโคนดูครับ ไม่อร่อยนะ มากันต่อกับอีกหนึ่งเชฟที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนแล้วก็แฟนคลับเยอะมากแล้วก็ทุกวันนี้ยังน่ารักมากๆเลยสวัสดีครับเควสครับ วันนี้กับ DarkValentine เมนูอะไรครับ
วันนี้
งานนี้
จะมีโคเก้กะหรี่หน้าทองครับ
โคเก้กะหรี่หน้าทองโอ้โหชื่อแบบ
กะหรี่หน้าทอง ใช่เมตตามหานิยม
ความโดดเด่นความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ ก็คือเราจะทำโคเก้เนี่ยเป็นไส้ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับแล้วก็ราดด้วยซอสน้ำพริกเผาครับเหมือนเรากินเมนูปลาหมึกผัดผงกะหรี่เลยแล้วก็พ่นทองเป็นมหาเสน่ห์
ได้มาชิมกันได้เลยครับ
ใช่ครับมาได้ที่บูธD27นะครับมาชิมเรามีโคเก้มีหลายเมนูเลยครับของหวานก็มีบิงซูด้วยครับ
บิงซูก็มีนะครับทุกคน
ครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเชฟสาวสวยครับจาก MasterChefThailand ครับบอกเลยว่าคนนี้นะนอกจากสวยแล้วนะทำกับข้าวอร่อยมากเพราะผมนะไปกินที่ร้านเขามาแล้วเชฟดนครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับเชฟสาวสุดสวยสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับเชฟดนครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ เชฟดอลลี่นะคะ MasterChef Thailand ซีซั่น 1ค่ะอ้อลืมบอกผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ไม่เสียอะไร นี่จะบอกว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีทั้งตำนานแล้วก็มีทั้งความอร่อยที่แบบความแซ่บความสวยมาก
ดีนะเหมือนก็เจอเพื่อน ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปค่ะ
นี่วันนี้ดีใจมากเลยทุกคนที่มาเจอพี่ดนนะครับเพราะว่าคือเคยไปกินข้าวที่ร้านพี่ดนอาหารอร่อยมากที่ร้านบ้านดนอยู่โพธารามนี่ไม่ได้ขายของนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> คือจริงๆอ่ะไปตามหาพี่ดนตอนนั้นคือจะเป็นเมนูหมูพะรวน
หมูพะรวน
ไอเราก็สงสัยว่าหมูพะรวนมันคืออะไรนี่ใครอยากรู้ก็ไปที่ร้านเนาะแต่มาพูดถึงงานที่นี่ดีกว่าพี่ดนงานนี้คืองานอะไรครับ
ตามไปสิ งานวันนี้นะคะก็คืองาน DarkValentine นะคะ จัดโดย Heliconia ค่ะ
เมนูที่จัดมาสำหรับงานนี้คืออะไรครับพี่ดน
กุ้งดองน้ำปลากวนเลยจ้า หรือกุ้งโดไม่รู้ลมนั่นเองจ้า เราจะดองกันแบบข้ามคืนเลยจนเนื้อกุ้งเนี่ยใสเลยแล้วกินกับซีฟู้ดของพี่เลยรับรองว่าอร่อยแน่นอนซีฟู้ดสุดปังเลยจ้ะ แล้วก็ยังมียำวุ้นเส้นโบราณมังเมนูเด็ดของที่ร้านบ้านดนจ้า แต่ว่ามาคราวนี้เราให้เข้ากับธีมที่เป็น DarkValentine เราเลยทำให้เป็นยำวุ้นเส้นอัญชันจ้ะ เวลาราดน้ำยำปุ๊บจะกลายเป็นสีม่วงเลยสวยงามน่ากินมากทุกคน
ขอบคุณครับพี่ดน นี่ชุดนี่คือแบบมาแบบสวยๆเลยแล้วก็
พร้อมทาน
ตัวเส้นเนี่ยเป็นสีฟ้ามาอุ้ยนี่ชอบอ่ะมันมีความที่แบบความสนุกเก๋ๆนะพี่โดน
เก๋ๆ ให้
นี่ครับเส้นสีสวยมาก
ใครก็กินได้นะ
ไม่จริงอ่ะเพราะว่าตรงเส้นหนังหอมพี่โดนนี่ครับตามด้วย
แต่เนื้อหมูจ้า
ตามด้วยหมูจ้าอยากคือมันมากกว่าความสนุกนะครับ ใส่เลยแล้วตามด้วยผักจ้า เอาจริงผมนะเป็นคนที่แบบชอบดูเชฟทำอาหารใส่ลงไปครับ นี่อุ้ย ช้อนหน่อยครับไม่ต้องเชฟครับ นี่ผมครับ นี่แล้วก็มาลุยครับพอเราคลุกปุ๊บ อุ้ยเราเส้นเสียครับ
ใช่กับร้านนี้เล่น
แหมที่เรื่องที่ ยำเส้นโบราณที่แท้ทรูแบบนี้พี่โดนทำเมนูนี้นะพิเศษยังไง
เมนูนี้นะพิเศษมากความสดชื่น
จริงๆอ่ะยำเส้นแล้วยำเส้นทั่วไปเนี่ย
ใช่แต่มันเหมือนตรงว่าความสดชื่นของมาจากมะนาวแท้ๆเลยจากดำเนินเลยเป็นมะนาวแป้นดำเนินเลยค่ะ
อุ้ยหอมมากอ่ะ
เป็นไงบ้างคะเอาตรงๆ
อร่อยอ่ะคือเป็นรสชาติของยำที่จัดจ้านปกติอ่ะอันนี้ทำยำแบบไม่แล้วอ่ะมันจะไม่สามารถเรารู้ว่าก่อนหอมมันหอมมันหอมคือไม่ได้ยำเส้นแค่กลิ่นของยำอ่ะแต่เป็นกลิ่นของอาหารที่มีความหอมแบบน้ำมันเจียวที่เด็ดมากเลยไม่ธรรมดาเลยครับ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ถ้าเราจะทำอาหารดีๆ สักจานออกมาเสิร์ฟให้ผู้คนทานนะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน รายละเอียดนิดเดียว
อร่อยมากครับพี่โดน อย่าลืมครับ เดี๋ยวก่อน ใครอยากชิมนะ เมนูเด็ดฝีมือพี่โดนมาได้ครับ ที่ The Mall MCC Hall The Mall บางกะปิชั้น 3 กับงาน DarkValentine อยู่ไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ
25 กุมภาพันธ์
หรือถ้าใครเนี่ยติดใจมาชิมแล้วไม่รู้จะตามไปที่ไหนก็ตามไปได้ที่
บ้านดนโพธารามจ้า
เตือนแล้วนะ นี่ครับคำนี้เนี่ยเสียงแบบนี้เนี่ยเป็นใครไม่ได้อยู่กับเชฟป้อมครับ สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ขายดีจนออเดอร์ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ออเดอร์นะมี แต่ไม่มีของขาย
ออเดอร์มี ออเดอร์มีแต่ไม่มีของขาย
ใช่ เพราะว่าช่วงเนี้ยขอเบรกของหมดค่ะ
ครับ
แต่ทางครัวกำลังเอามาเติม ต้องรอหน่อย
เมนูสำหรับงานนี้เนี่ยของเชฟจัดอะไรมาครับ
จะเอาชื่อตามธีมหรือของจริง
เอาชื่อของจริงเลยครับ
ของจริงก็แค่ขนมจีนน้ำยาค่ะ
แล้วถ้าตามธีมนะครับ
ถ้าตามตีก็ขนมจีนน้ำยาประชดผัว
ประชดผัวมันเป็นยังไงครับเชฟ
ก็คือใครมีผัวมีแฟนที่ชอบเล่นกอล์ฟอะนะคะ เราก็จะให้กินต้มลูกกอล์ฟให้กินค่ะนี่ค่ะ ลูกประมาณขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้ยลูกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ นี่ลูกกอล์ฟนะ
ลูกกอล์ฟอะครับเราจะเคี้ยวได้ไหมครับเชฟ
เออลูกกอล์ฟ ก็ลูกกอล์ฟของเราอร่อย
เมื่อกี้แอบเห็นบอกว่าเด็กๆในร้านบอกว่าเชฟเนี่ยกินยาแล้วด้วยเป็นยาลดความสวย
ให้เด็กเขาพูดอย่าพูดเองน่าเกลียด
<laughs> สวยไหมครับอ่ะน้ำยาขนมจีนน้ำยาประชดผัวเนี่ย อันเนี้ยเด็ดยังไงครับเชฟ
ก็จริงๆแล้วเป็นเครื่องแกงของเราขึ้นเองหมดเลยนะคะ ถึงได้ขาดตอน เพราะทับหลังนี่เหนื่อยกันจะแย่แล้ว แล้วก็ตั้งแต่เช้ามาวันนี้ก็ไม่ได้หยุดเลยจนของหมดละค่ะ
ถ้าใครอยากชิมมาได้ที่ไหนยังไงบ้างครับเชฟ
มาเลยนะคะ งาน HeliconiaFoodFestival ตอน Dark Valentine ที่ชั้น 3 The Mall บางกะปิที่ MCC Hall ค่ะ เชิญเลยนะคะ มาเจอกันค่ะ
เดี๋ยวแล้วนะครับ
เตือนแล้วนะคะ
นี่ ขอบคุณครับเชฟ